ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อกี้มีเพื่อนช่าง ถามว่าถ้าเราหัก เป้าหลังลงไป ครึ่งนิ้ว ชิ้นหลังจะยาวกว่าชิ้นหน้าไหม ไม่ยาวนะครับ ช่างเทียบให้ดูแล้วนะครับ ก่อนที่จะตัดเราก็วัดสอบด้วยก็ได้นะครับ ว่าพอดีไหมนะครับ ช่างวางทาบกันเลยนะครับ แทบจะ ไม่คลาดกันเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ เจาะกระเป๋าข้างนะครับ เพื่อนๆ เจาะกระเป๋าข้าง ตรงนี้เราจะเย็บมาสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะอีกทีนะครับ เรา เวลาที่เราเย็บสาบรองเราจะเย็บเป็นตะเข็บคู่นะครับ เพื่อนๆ อีกเส้นหนึ่งจะตกขอบเลยนะครับ หลังจากนั้นวางชิ้นหน้านะครับ กับผ้ากระเป๋าเอาชิ้นผ้ากระเป๋าวางด้านล่างนะครับ เย็บสาบ ปากกระเป๋านะครับ ติดด้านบนเรารีด พับไว้แล้วนะครับ หลังจากนั้นคลิปตะเข็บด้านข้างนะครับ มาจนถึงเส้นที่เรา ขีดไว้นะครับ เพื่อนๆ ตัดตะเข็บส่วนเกินทิ้งได้เลยนะครับ พอตัดตะเข็บส่วนเกินทิ้งแล้ว เราก็จะทำการทับคิ้วปากกระเป๋านะครับ เพื่อนๆ ทับคิ้วปากกระเป๋าหนึ่งตีนผีตลอดแนวนะครับ ดูด้วยว่าตีนผีไล่ผ้าไหมนะครับ ถ้าตีนผีไล่ผ้าเราก็ใช้กระดาษรองเย็บก็ได้นะครับ ถ้าคลิปแล้วยังไม่พอก็คลิปต่ออีกนิดนึงนะครับ พอทับตะเข็บ ปากกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเย็บสาบปากกระเป๋านะครับ ติดกับผ้ากระเป๋านะครับ ดึงผ้ากระเป๋าให้ตึงนะครับ เพื่อนๆ หลังจากนั้นเย็บก้นกระเป๋านะครับ ก้นกระเป๋าเราจะกลับเอาด้านในออกด้านนอกนะครับ แล้วก็เย็บนะครับ ตัวนี้เราเย็บมาสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีดและเดี๋ยวเราจะทำการ ตัดได้ส่วนเกินออกเล็กน้อย เพื่อให้เปิดผ้ากระเป๋าได้นะครับ หลังจากนั้นหลังจากรีดแล้วนะครับ เราก็จะมา เย็บก้นกระเป๋านะครับ ตะเข็บประมาณครึ่งตีนผีนะครับ เพื่อนๆ มาถึงแค่นี้พอนะครับ เปิดตะเข็บไว้นะครับ หลังจากนั้น เย็บปากกระเป๋าบนติดกับผ้ารองนะครับ สาบรอง ตรงนี้เราจะต้องเปิดผ้ากระเป๋าก่อนนะครับ เพื่อที่จะยึดนะครับ เราเปิดเราเปิดผ้ากระเป๋าแบบนี้นะครับ ยึดเฉพาะสาบรองนะครับ ผ้ากระเป๋าไม่ยึดนะครับ เพื่อนๆ ยึดแบบนี้นะครับ ครับ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวช่างให้ดูตอนเสร็จนะครับ หลังจากเสร็จแล้วเราก็ไปตบด้วยเตารีดเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋า ฝั่งซ้ายนะครับ อีกชิ้นเป็นฝั่งขวานะครับ เจาะแล้วก็สวยงามนะครับ สาบรองเราเย็บเป็นตะเข็บคู่นะครับ เพื่อนๆ แบ่งปันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ